สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูเส้นค่ะ พี่น้องจะพามาทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้นะคะ ส่วนพะโล้นี่ค่ะพี่น้องย่าสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ แต่ส่วนแบบว่าลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวหรืออิหยังสิย่าสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะย่าสิเฮ็ดให้เบิ่งแค่พะโล้เฉยๆค่ะ พี่น้องนะคะ เครื่องพะโล้ของเราก็จะมีกระเทียมพริกไทยค่ะ รากใบขึ้นช่ายค่ะ พี่น้องแล้วก็รากผักชีโป๊ยกั๊กอบเชยค่ะจะมีประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็ดค่ะ เป็นสะโพกเป็ด สี่ชิ้นนะคะกับประมาณเป็ดสองโตวนะคะ พี่น้องเอาละค่ะก่อนอื่นค่ะ เรามาทำการ คั่วเครื่องพะโล้กันเลยค่ะ ส่วนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่น้องก็จะเอาน้ำพะโล้นี่แหละค่ะ พี่น้องเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ หลังจากเข้าพะโล้แล้วเรียบร้อยค่ะ จนเป็ดเปื่อยค่ะ พี่น้องก็ค่อยลวกเส้นแล้วก็เอาเป็ดที่เฮาพะโล้ใส่แค่นั้นละค่ะพี่น้อง เหตุผลให้เย่าบ่เฮ็ดเส้นให้เบิ่งเพราะว่ามันง่ายจะทำแค่พิธีพะโล้ให้ดูค่ะนะคะหลังจากนั้นค่ะคั่วให้หอมเลยค่ะ ถ้าเข้าบ่ขัวนะคะ พี่น้องเครื่องพะโล้นี่มันจะบ่หอมมันจะมีกลิ่นอยู่แต่ว่าบ่แห้งนะคะ ส่วนพวกเป็ดนี่มันจะมีความสาบนะคะ พี่น้องความสาบของเป็ดนะคะ บางคนเพิ่นก็จะเอาบักนาวนะคะ พี่น้องของเปรี้ยวๆมาทาตามตามขาเป็ดนะคะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่น ก็คือว่าเพิ่นกินได้อะค่ะ พี่น้องเพิ่น บ่มีความสาบความคาวของเป็ดเลยค่ะ นะคะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ การเฮ็ดเป็ดพะโล้นี่ค่ะพี่น้องอาจจะเฮ็ดบ่คือเพื่อนเด้อค่ะยังจะเฮ็ดตามสไตล์ของเยานะคะ พี่น้องเยาเคยเฮ็ดอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อปีกว่าๆที่แล้วค่ะ พี่น้องปีเคยเฮ็ดเมื่อปีที่แล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พี่น้องเยาก็จะเอาน้ำมันลงนิดนึงค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เป็นอย่างคือต้องเอาน้ำมันลงนะคะพี่น้องเพราะว่าเยาจะเอาเป็ดนี่ลงไปนาบค่ะ นี่ค่ะ นาบเป็ด ให้หนังมันตึงสักหน่อยนึงค่ะ แบบนี้ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ผู้ใดบ่ถนัดบ่ชินให้หา เอ่อเขาเอิ้นอิหยัง ที่หนีบด้วยค่ะพี่น้อง แบบนี้ค่ะ <laughs> พี่น้องจะว่าเอามือจับเลยนะคะ พี่น้องเพราะว่ายอดเสือตรงไปเคี่ยวอยู่ค่ะ ไปต้มอีกรอบนึงค่ะ พี่น้องเมื่อกี้ก็เลยเอามือลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะเอาเป็ดลงไปนาบให้หนังมันตึง แบบนี้เลย นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาเป็ดที่เหลือใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป แบบนี้เลยจ้า แล้วก็ผัด พี่น้องเสือคือสีดำแถมบ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปพวกเป็ดนะคะที่เห็นสีคล้ำๆดำๆนี้มันก็จะจางออกเองค่ะ แต่ว่าการที่เราเอาซีอิ๊วดำใส่ตอนนี้เลยมันจะเคลือบกับตัวเป็ดนะคะ เนื้อเป็ดนะคะ เห็นมันเป็นสีเป็ดพะโล้ค่ะ มันจะน่ากินนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยค่ะ เพราะว่าเป็ดนี่จะเหนียว เราจะใส่เวลาเคี่ยวอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ผู้ใดชอบเอ่อผงพะโล้ด้วยค่ะ ก็สามารถใส่ลงไปได้ด้วยค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นประเภทก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่น้องจะบ่ค่อยใส่ผงพะโล้ปานใดค่ะ ก๋วยเตี๋ยวพะโล้นะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันจะกินแห้งเกินไป เวลาเรากินน้ำหรือกินหยังสิ คือเรากินแบบต้มไข่พะโล้ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวสินะคะ พี่น้อง อย่าบ่ชอบแบบนั้นนะคะ อย่าก็ใส่แค่โป๊ยกั๊กกับอบเชยลงไป แล้วก็รากผักชีกระเทียม แล้วก็รากใบขึ้นช่ายแค่นั้นค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดจะข้าวนึงค่ะ เดี๋ยวย่าพามาปรุงต่อจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากย่าต้มมาได้สามสิบนาทีน้ำเดือดเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ช้อนฟองออกเรื่อยๆค่ะ ฟองหมวกนี่จะเป็นฟองไขมันเป็ดนะคะพี่น้อง ฟองน้ำเลือดน้ำยางเป็ดค่ะ แล้วก็ช้อนออกแล้วหรี่ไฟกลางค่ะ ไฟอ่อนเลยอะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สำหรับของเย่านี่สตุนนะคะ ทำเป็ดพะโล้นี่ค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะพี่น้องในการเคี่ยวนะคะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง เย่าก็จะใส่อันนี้ลงไปนะคะ อันนี้คือผงปรุงรสนะคะ เย่าใส่สองช้อน แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว นี่ค่ะ รสชาติของน้ำซุปนะคะ พี่น้องจะออกหวานเข้มนะคะพี่น้อง หลังจากเฮาเคี่ยวพะโล้แล้วเรียบร้อยเอาเป็ดขึ้นค่ะเฮาสิมาปรุงน้ำซุปอีกรอบนึงเพราะว่าช่วงที่เฮาเคี่ยวสิน้ำซุปมันจะมีความเค็มความหวานของแบบพะโล้เลยค่ะพี่น้อง แบบนั้นเฮาซดบ่ได้ค่ะพี่น้องมันเค็มเกินไปนะคะ เราก็ต้องมาเติมน้ำค่ะพี่น้องเติมน้ำในน้ำซุปนะคะ หลังจากเคี่ยวเป็ดแล้วเรียบร้อยพอเติมน้ำในน้ำซุปแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่น้องที่เฮาซื้อมา อันนี้คือคือเคล็ดลับนะคะ ที่เย้าบอกไว้ก่อนนะคะ บางช่วงบางตอนเดี๋ยวอาจจะไม่ทำให้ดูนะคะ พี่น้องจะทำวิธีพะโล้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะอธิบายเรื่องน้ำให้ฟัง เพราะว่าบางคนก็จะสงสัยว่าเข้มๆจังสีมันสิแซ่บได้จังใดเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดจังสีคือเข้มแน่นอนคือเพิ่นว่าแท้แต่ว่าเราต้องมาเติมน้ำอีกค่ะ ให้มันลดอ่อนลง ที่เราต้องใส่เข้มเพราะว่าให้ตัวเครื่องพะโล้ตัวน้ำนี่ค่ะ เข้าไปในตัวเป็ดมันจะได้มีรสชาตินะคะ อันนี้คือเคล็ดลับเด้อค่ะ พี่น้องลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งเนาะค่ะ เป็ดนี่ก็ซื้อมาจากพุ่นละค่ะห้างค่ะบ่ได้ไปชำแหละไปขามาเองดอกค่ะพี่น้องซื้อแบบนี้สะดวกดีค่ะซื้อไว้เฮ็ดลาบเฮ็ดหยังก็ได้ค่ะนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ การที่เราเอาผสมลงไปเลยค่ะ จะทำให้เป็ดเราสีสวยนะคะ พี่น้องเอาละค่ะ เมื่อกี้เย้าเคี่ยวไม่ได้สามสิบนาทีนะคะเย้าค่อยมาใส่พวกผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วนะคะเย้าจะเคี่ยวอีกจักสามสิบนาทีค่ะ พี่น้องค่อยใส่น้ำตาลลงไปค่ะนะคะ พี่น้องเราค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะค่ะพี่น้องหลังจากเย้าเคี่ยวมาได้อีกสามสิบนาทีรวมกับครั้งแรกก็เป็นหนึ่งชั่วโมงค่ะเย้าก็จะเติมน้ำตาลลงไปค่ะ พี่น้องน้ำตาลนี่สองช้อนโต๊ะนะคะเป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไปเลยนี่ค่ะหลังจากนั้นค่ะ พี่น้องเคี่ยวไปอีกสิบถึงสิบห้านาทีหรือว่าจนกว่าเป็ดเฮาสิเปื่อยถูกใจเฮานะคะ พี่น้องค่อยปิดไฟได้ค่ะนะคะนี่ค่ะที่เย้าบอกว่าน้ำซุปมันจะเข้มแล้วก็จะมีความหวานอยู่ในตัวนะคะ เวลาเฮาสิเฮ็ดเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ พี่น้องเราต้องชิมแล้วก็ต้องเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนะคะของเย้านี่รสชาติน้ำประมาณนี้รสชาติกำลังพอดีค่ะ เติมหวานลงไปอีกกำลังกลมกล่อมแซ่บค่ะ พี่น้องนะคะหลังจากนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะคะเคี่ยวให้เป็ดเปื่อยค่ะ พี่น้องเดี๋ยวเราจะมาจัดใส่ซ้ำให้เบิ่งค่ะ ว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวเป็นจังไดนะคะขอบอกไว้ก่อนนะคะพี่น้องเย้าสิบ่ได้เฮ็ดเป็นแบบว่าวิธีลวกเส้นวิธีอีหยังต่างๆนะคะ แต่จะให้ดูตอนที่เคี่ยวเป็ดเสร็จแล้วเราจะจัดใส่ชามให้ดูค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวมาพอกันอีกตอนที่เป็ดเท่าเปื่อยแล้วเรียบร้อยจ้าที่ย่าเคี่ยวเป็ดแล้วเรียบร้อยค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะ เราก็จะได้เป็ดพะโล้ที่เหนียวเอ่อที่นุ่มค่ะพี่น้องบ่เป็นเหนียวนะคะที่นุ่มจนเปื่อยแบบนี้เลยค่ะสำหรับผู้เฒ่านะคะพี่น้องเราก็จะมีผักนะคะ ก็จะมีถั่วงอกแล้วก็ผักบุ้งไทยแล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ ที่เฮาใส่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่น้องเอาละค่ะมาค่ะเดี๋ยวจะปรุงก๋วยเตี๋ยวให้เบิ่งอันนี้กระเทียมบ่เป็นหยังเด้อค่ะพี่น้องกระเทียมนี่ค่ะ ก่อนอื่นค่ะเราลวกเส้นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องเอา กระเทียมเจียวคลุกค่ะ การที่เฮาลวกเส้นบ่อยากให้เส้นติดกันเด้อค่ะพี่น้องเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ให้เอาเส้นไปจุ่มน้ำเย็นก่อนค่ะ จุ่มน้ำเย็นให้มันหายร้อนแล้วก็หายแบบว่าแป้งที่มันเป็นลื่นๆนะคะ พี่น้อง มันก็จะหายไปค่ะ มันก็จะเฮ็ดให้เส้นเฮาจังซี่ค่ะบ่เป็นติดกันนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับเลยค่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งว่าแม่ค้าที่เฮาไปซื้อตามร้านค้านะคะ เพิ่นจะลวกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเพิ่นก็จะเอาวางซะเลยเทสมาฮอดบ้านเฮาซื้อมากินอยู่บ้านนะคะ เส้นมันเหนียวติดกันเป็นปึกนะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็จะใส่ใบขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็ผักบุ้งค่ะยะสมัครผักบุ้งดิบนะคะพี่น้องถั่วงอกดิบค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พระเอกของงานวางลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ผู้ใดสบกินเป็นสิ่งจะสีกระซับเป็นตอนเอาก็ได้นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ น้ำพะโล้ที่เฮาเคี่ยวไว้นะคะ น้ำพะโล้ที่เฮาเคี่ยวไว้เนี่ยเฮาก็จะใส่เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเฮาก็จะได้นี่ค่ะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้แสนอร่อยค่ะ ราดลงไปจังซี่เลยค่ะ นี่ค่ะ อืมเป็นตาแซ่บค่ะ ผู้ใดมักน้ำหลายๆก็เอาซ้ำใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าย่อมักแบบคุกคิกคุกคิกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวอีกนิดนึงค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วตามด้วยพริกไทยค่ะ สำนีเลยค่ะ โอ้ยพี่น้องว่าหันนี้สำลักพริกไทย <laughs> แล้วเขาก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ง่ายๆแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ เส้นเหนียวนุ่มแล้วก็เป็ดนุ่มๆนะคะ พี่น้องนี่แหละค่ะ ลองเฮ็ดกินเฮ็ดอย่างมันนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะ พี่น้องมาค่ะ เมื่อกี้จะตกใจเสียงไอเย้าด้วยค่ะ พี่น้องยังนึกว่าจะปิดกล่องแล้วค่ะ มาค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ด้วยกันแซ่บๆจ้า